แล้วหลังจากการเจอกันในวันนั้นนะคะเราสานต่อความสัมพันธ์ยังไงคะพี่ดอลล่าในเมื่อวันนั้นสาวชุดแดงนั้น <laughs> มันอยู่ในหัวใจซะแล้ว
แต่เขาไม่สนพี่เลยนะ
เออ
เข้าใจป่ะเขาไม่สนพี่เลยนะอ่า
แก่ แก่
ค่ะ
ก็พยายามฮะทานนัดไปทานข้าวแต่มีหลายๆคนไปด้วยนะครับเพราะว่า
อ่า
จะมีคนที่รู้จักเอ่อเหมือน mutual friends อย่างเงี้ยครับด้วยกัน
ค่ะ
ก็นัดไปทานข้าวบ้างไปเที่ยวบ้าง
อ๋อค่ะ
ก็เริ่มรู้จักมากขึ้น
พอเริ่มได้ไปทานข้าวด้วยกันเริ่มคุยกันมากขึ้นความรู้สึกของพี่ดอลล่าชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะจากการที่เจอกันแล้วเอ้ยปิ๊ง
รู้สึกถูกใจครับเพราะนิสัยเขาเป็นคนตรงไปตรงมาคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยฮะไม่ไม่มีไม่มีฟอร์มไม่มีซ่อนเร้นก็ชัดเจนดีครับ
ค่ะ อืม
พี่ลอล่าอยู่โสดมาตั้งนานแล้วสนุกมาตั้งนานณตอนนั้นน่ะคิดว่าก็จะจีบเล่นๆแล้วเดี๋ยวก็โสดต่อ หรือคิดว่าจะจีบเพราะว่าจะ settle down
อืม
คงตอนที่จีบคงยังไม่คิดถึงขนาดที่จะ settle down
อืม
เพราะยังไม่รู้ว่าจะใช่ที่คนที่เราอยากจะอยู่ด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็จีบไปพี่เป็นแฟนกับเขาใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ปีครับ
โอ้
นั้นตั้งแต่เขาอายุยี่สิบสี่เขาแต่งยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ยี่สิบแปดก็ประมาณเป็นแฟนกันประมาณสี่ปี
ค่ะค่ะ ค่ะซึ่งมัน
ก็ตอนปลายๆนะฮะที่คิดว่า
อ๋อ
สี่หรือหก
อยากจะอยู่กับเขาสี่ประมาณสี่ปี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แมงมุมคะแล้วตั้ง
รู้สึกนาน
จากคนที่รู้สึกนานจากคนที่เราไม่ได้เคยแบบรู้สึกปิ๊งมาก่อนแล้วยังไงคะเอาชนะใจแมงมุมได้ยังไงอะคะ
ค่ะ เออ
เหมือนกันนะคะก็มีอะไรก็พูดอย่างนั้นตรงไปตรงมาแล้วก็ เขาเป็นคนสนุก
อ่า
แล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์ตามที่ต่างๆที่มุมไป เช่นแบบไปงานอีเวนท์ที่ภูเก็ตเงี้ย
ค่ะ
ก็มาเคาะประตู
อ่า
ตอนเช้าตามมา
อ่า
ค่ะ
หรือไปฮ่องกงกับท่านพ่อ ก็มีตามมา แต่เวลาเขาไปเขาก็จะไปกับเพื่อน ด้วยอะค่ะไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ เหมือนพยายามสร้างเรื่องบังเอิญหรือเปล่าคะพี่ดอลล่าคะ
หาเหตุฮะ
หาเหตุหาเหตุแต่เห็นบอกว่าในตอนที่ตามไปที่ฮ่องกงก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับท่านพ่อด้วย
ครับใช่
ใช่ไหมคะในตอนนั้นต้องถือว่าเป็นคนที่เอาต้องต้องพูดว่าใจกล้ามากเหมือนกันพอไปเซอร์ไพรส์เสร็จปั๊บไปคุยกับท่านพ่อเลย วันวันนั้นน้องแมงมุมกะ ให้ตัวเองปลีกตัวออกมาเพื่อให้คุณพ่อคุยกับพี่ดอลล่าจะจะเลยปะคะ
ใช่ ผมว่าหนีเลย <laughs> คุยกันเองดีกว่า
ตอนตอนนั้นตั้งใจคิดว่าจะมีซีนของการคุยกับ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจครับนึกว่าจะไปเจอเขาเฉยๆ
ปรากฏว่าได้เจอพ่อหนักกว่า
ครับใช่
แล้วตอนนั้นเป็นแฟนยังฮะ
ยังจีบอยู่ยังไม่เป็นแฟนครับ
อืมแล้วท่านพ่อเรียกหรือแมงมุมจัดให้ฮะ
อ๋อค่ะ
แมงมุมจัดให้ฮะแล้วก็
เออ
<laughs> แล้วแล้วแล้ววันนั้นเหตุการณ์เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีฮะท่านก็คุยปกติครับเราก็แต่เราก็ประมาหน่อยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะเจอ
อืม
ก็นั่งอยู่ในห้องโรงแรมเนี่ยครับก็คุยจิปาถะไปเรื่อยๆท่านก็รู้จักทหารเยอะอยู่แล้วก็เลยมีเรื่องที่เราจะคุยกันได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ท่านได้ถามไหมเรื่องจีบลูกสาว
ไม่ได้ถามเลยครับไม่ได้ถามไม่ไม่ได้พูดเลยครับ
อ๋อไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะ